อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROX นะครับผม Next Generation นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการ์ดนะครับผมที่บวก P Damage Bonus นะครับผมซึ่งมีหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากครับว่าพี่ครับว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะไหมแล้วเราเนี่ยควรจะใส่ช่วงไหนช่วงต้นช่วงกลางช่วงหลังนะครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ในคลิปนี้แล้วลอง test ยิงให้ดูเลยนะครับว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับไม่มีซ่อม และถ้าใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ RICHMAN SHOP นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น ROM อาร์ โอ วี Free Fire นะครับ Call of Duty พับ จี Mobile หรือเกมอื่นๆอีกมากมายกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยการ์ดที่ผมจะทดลองให้ดูวันนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดที่หาได้ช่วงต้นเกมแล้วกันนะอ่า ใบนี้นะครับผม ตอนนี้ patch ไทยมันใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าผมจะเปิดหน้าตาการ์ดให้ดูแล้วกันซึ่งมันจะบวก P damage bonus เนี่ยสองร้อยสี่สิบนะครับผมในส่วน accessory นะครับผม อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ผิดเหรอไม่ผิดเลย นี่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 อ๋อผิดครับเมื่อกี้ผมเข้าผิด choice ครับนี่ครับก็คือการ์ดมูก้านะครับการ์ดมูก้าเนี่ยจะบวก P damage นะครับผม P damage bonus นะครับสองร้อยสี่สิบหรือที่ผมมักจะบอกว่ามันคือเรียกว่า damage สุดท้ายหรือถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็คือเป็น damage ตรงๆที่บวกเข้าไปเลยอะนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยที่เขาบอกว่าใส่ P damage bonus แล้วแรงเนี่ยมันจะต้องใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับและเขานิยมใส่กันช่วงท้ายเกมนะครับก็คือมันจะอยู่ในส่วนของการ์ดมาดุกนะครับขอเท้าความให้ดูอีกนิดนึงนะครับมันจะอยู่ในส่วนของการ์ดมาดุกครับนี่คือการ์ดใบนี้ครับมันจะบวก P damage bonus หกเปอร์เซ็นต์ เขาจะนิยมใส่กันในแฟชั่นนะครับหรือว่า costume headgear นั่นแหละนะครับเพราะว่านะครับอาชีพที่ใช้ skill เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าใส่ใบนี้นะครับมันจะทำให้ แรงขึ้นเยอะเพราะมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นนะครับเรายังไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับเราเอาแค่ว่าณตอนนี้ก่อนนะครับตอนต้นเกมเนี่ยนะครับที่บอกที่ผมบอกนะว่าทำไมให้หาใส่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณหามาใส่เนี่ยเอาง่ายๆเลยมันจะบวก damage ให้คุณเนี่ยเข้าไปเลยตรงๆอ่ะสองร้อยสี่สิบแล้วคุณคิดว่าตอนต้นเนี่ยคุณทำ damage ขนาดนี้ยากไหม ผมบอกตรงๆว่ายากนะการที่เราจะทำแบบ damage ที่บวกเข้าไปตรงๆเลยเนี่ยสองร้อยสี่สิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยนะครับที่บวกเข้าไปเลยเนี่ยมันยากนะ ดังนั้นนะครับคุณลองดูในคลิปนี้แล้วกัน ผม จะลองให้ดูใน scope ของคำว่านักธนูยิงธรรมดานะครับผม เข้าใจนะครับ นักธนูแล้วก็ยิงธรรมดานะครับ ว่ามันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ทำอยู่ในส่วนของการใช้ skill นะครับ ดังนั้นเข้าใจตรงกันว่านักธนู เอ ดี แอล ยิงธรรมดา โดยการใส่การ์ดใบนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ คลิปที่หนึ่งครับ ปึ้ง ผมจะลองยิง Scale Walker ให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะ ผมกดทิ้งเอาไว้นะครับ ในส่วนของแฟชั่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผม ทางขวาบนเนี่ยแม่งติดมาครับ ช่างมันครับ ไม่เป็นไร <laughs> มันคือเกม trickster โอเคครับ ยิงไปตามปกติเลยครับ เราก็ stack นกเนี่ยไม่มีผลนะครับ แล้วก็ขอบอกตรงนี้อีกนิดนึงครับ หลายๆคนมักจะบอกว่านกเนี่ยออกไม่ทันนะครับ ผมบอกให้ว่าออกทันนะครับ ยังไงมันก็ออกห้า stack ทันนะครับ เออ ส่วนในพวกที่บอกว่าไม่ทันนี่คือแม่งไม่รู้เรื่องครับ แม่งมั่วครับผม เออ โอเคนะครับ เรามา เรามาโฟกัสที่ damage กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ย damage เราจะยิงได้ที่ สองสี่สี่สี่ นะครับ ง่ายๆเลยครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถูกป่ะ เออ นะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะ ยิงไปครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีคำว่าขึ้นลงหรืออะไร ผมใส่ธนูตามปกติเลยนะ สองสี่สี่สี่ นะครับ และนี่นะครับ ผมก็ลองยิงให้ดูนะครับ ตอนที่เรายังไม่ทันได้ใส่การ์ดนะครับผม อ่า แล้วก็ยิงที่มอนขนาดกลางนะ เออ บอกแล้วนะว่า test แบบการยิงธรรมดานะครับผม โอเคครับ จบไปนะครับ สำหรับคลิปแรกนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูคลิปที่สองครับ คลิปที่ผมจะกดใส่การ์ดเข้าไปนะครับผม ไป เออ จะใส่ชิ้นไหนดีนะ เออ ชิ้นไหนก็เหมือนกันแหละ อืม โอเค ใส่ใส่ไปเลยดีกว่าครับ ตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนประดับอีกอันนึงมาใส่ โอเค ใส่อันนี้แหละนะครับ ไป ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมมาคือการ์ดนะครับผม เห็นไหมครับ แม้แต่เรายิง skill อ่ะยังเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับผม ยังแรงเพิ่มขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมเรายิงเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ สองหกแปดสี่ นะครับผม ซึ่งคุณรู้ไหมว่ามันเท่ากันกับจำนวนที่บวกเข้าไปเลยคือ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณลองเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมากดดูครับ เนี่ยแหละเขาเรียกว่า P damage bonus นะครับ ในรูปแบบที่มันเป็นตัวเลขตรงๆเนี่ยเขาจะนิยมใช้ในช่วงแรกนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่ามันแรงบ้างแหละ มันไม่แรงบ้างแหละ เอาอย่างนี้ครับ คุณลองคุณลองดูตรงนี้ก่อนนะครับเรายังไม่ต้องพูดถึงตรง skill อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเราเอาง่ายๆว่าตอนนี้ถ้าเราไม่มีใช่ไหมกับเรามีเนี่ยนะครับมันจะบวกมาให้เนี่ยสองร้อยสี่สิบเป๊ะๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นผมอ่ะผมฟันธงว่ามันสามารถใช้ในช่วงต้นเกมได้ดีครับแต่พอกลางๆเกมกับท้ายเกมเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของอื่นเนี่ยมันส่วนของอื่นคืออะไรมันยังมีในส่วนอื่นที่มันจะบวกให้เราเยอะกว่านี้และแรงกว่านี้ดังนั้นถ้าเราหาการ์ดอื่นได้เราก็ควรจะเปลี่ยนซะอย่างที่ผมบอกเสมอว่าการ์ดแต่ถ้าเราจะเล่นจริงๆนะครับการ์ด P Attack มันใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบคุณคุณต้องออกปะ แต่อย่างสมมุติเมื่อกี้เนี้ยนะครับผมพยายามจะอธิบายให้หลายๆคนเข้าใจว่าถ้าเราใช้การ์ด P Damage Bonus เนี่ยนะครับผม มันก็จะบวกอย่างนั้นอะ ไปเรื่อยๆสองร้อยสี่สิบคาอยู่อย่างนั้นนะครับผม นึกออกใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ P Attack เนี่ยโอเคช่วงต้นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่แรงเท่า สองร้อยสี่สิบแต่ว่าพอมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ Attack เรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราอัพ Dex ขึ้นเรื่อยๆเรามี Attack ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากเลเวลจาก job จากเอ่ออะไรก็แล้วแต่ในการ refine อาวุธในการตีบวกในการอัปเกรดอาวุธในการอัปเกรดประดับนะครับมันจะทำให้ Attack เราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณเข้าใจไหมว่าคำว่า Attack อะเปอร์เซ็นต์อะ มันต้องดีกว่าอยู่แล้วหรือ Attack ธรรมดาก็ดีกว่าเช่นกัน นะครับเพราะว่า Attack เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันใช้ได้ยั่งยืนเพราะมันจะมีตัวคูณขึ้นไปเรื่อยๆตัวคูณขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ P Damage Bonus เนี่ยมันอยู่กับที่สองร้อยสี่สิบที่มันกำหนดเอาไว้ มันกำหนดเอาไว้แค่นี้มันคงไม่เป็นสองร้อยสี่สิบเอ็ดให้คุณอ่ะ เออเพราะว่ามันขึ้นแค่สองร้อยสี่สิบ ดังนั้นเขาถึงไปฮิตใส่กันตอนท้ายนะครับก็คือการ์ดมาดุกนะครับผมเปิดให้ดูอีกครั้ง ผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะโอเค ก็คือการ์ดใบนี้ครับ ปึ๊บนะครับ นี่ การ์ดใบนี้ครับแนะนำใส่ในช่วงตอนท้ายกันนะครับพวกตัวที่เขาใช้ skill นะครับแต่ว่าผมเองอ่ะยังไม่ได้เคยลองใช้กับตัวที่แบบว่ายิงธรรมดานะครับแต่เห็นเพื่อนบอกเขาก็ใช้กันเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีหลายแบบมากนะครับมันจะมีทั้งคนที่ใส่ Attack เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ที่แฟชั่นเยอะๆในตัวก็มีหรือบางคนก็จะใส่ M Attack ในตัวเยอะๆเข้าใจป่ะ หรือบางคนจะใส่แบบพวก M Pen เป็นเปอร์เซ็นต์ก็มีเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยตอนท้ายมันแล้วแต่สูตรมันแล้วแต่ เอาง่ายๆว่าคุณจะไม่สามารถลอกการ์ดใครได้ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่า อย่างสมมติว่าคนที่เขาใส่ P Attack หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยเขาอาจจะออฟแมวเป็น Attack ก็ได้ สมมติว่าที่ธนูเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปออฟแมวที่มอลล็อกเนี่ย มันจะได้ Attack แบบแบบเป็นตัวเลขเป็นพันเลยนะ ถ้าแบบเลเวลเยอะๆอ่ะ เออ แบบหลายร้อยอ่ะ เป็นพันอ่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อช่องออฟแมวหนึ่งเนี่ยที่เลเวลสิบเนี่ยมันได้เยอะมาก แล้วคุณคิดดูออฟแมวสาม สามรูอ่ะ เราได้ Attack เยอะขนาดนั้นน่ะ ดังนั้นน่ะคนเหล่านี้บางคนเนี่ยเขาก็จะใช้การ์ด Attack เยอะๆนะครับผม แต่ออฟแมวมอลล็อกบางคนก็ว่าแพง บางคนก็ว่าถูก ก็แล้วแต่มันอยู่ที่ชิ้นด้วย ถ้าเป็นอาวุธคุณจำเอาไว้มันก็จะใช้ที่ออฟแมวอ่ะเยอะหน่อย ถ้าเป็นพวกชุดหรือว่าเป็นพวกประดับมันก็จะถูกลงมา แต่ว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นหลังจากที่ออฟแมวคุณเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เลเวลสามหรือสี่นี่แหละนะครับ จากสองก็จะเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เออ ประมาณอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถไปลอกการ์ดใครได้เลย เพราะคุณไม่รู้ว่า บางครั้งเนี่ย คนคนหนึ่งเนี่ยมันมีอาวุธตั้งไม่รู้กี่เซต มีประดับตั้งไม่รู้กี่ชิ้น เข้าใจป่ะ แล้วพอคุณไปลอกมาปุ๊บแล้วคุณก็เอามาใส่ อ้าวไอ้เหี้ยทำไมกูยิงไม่แรงวะ นึกออกป่ะ แล้วคุณก็มโนเองว่า อ้าว แปลว่าอันนี้แม่งไม่ดีนี่หว่า แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ ไม่ใช่ ความเป็นจริงแล้วคือคุณไม่ได้ดูว่าส่วนอื่นเนี่ยเขาใส่อะไร บางคนเนี่ยเขาอาจจะยัด P damage bonus เนี่ย เอาไว้ในส่วนอื่นก็ได้ หรือบางคนเขาอาจจะยัด P attack เอาไว้ในส่วนอื่นก็ได้นะครับผม ดังนั้นก่อนที่คุณจะซื้อการ์ดทำหรือใส่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณดูให้ดีแล้วกัน และวันนี้ผมมาลองให้ดูแล้วนะครับสำหรับการ์ดต้นเกมนะครับ ถามว่าการ์ดมามูก้าเนี่ยใช้ได้ดีไหม ผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าแค่คุณใส่ปุ๊บ damage ก็เพิ่มมาสองร้อยสี่สิบเลย คุณใส่สองใบก็สี่ร้อยแปดสิบ ถามว่าเยอะไหมเยอะนะสำหรับผมในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ ดังนั้นก็ลองตัดสินใจเองแล้วกัน ผมจะไม่บอกว่าคุณต้องใส่นี่ หรือว่าคุณต้องใส่นั่น แต่ว่าคุณต้องคิดเองนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ